สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จีนเองนะคะ ก็วันนี้นะคะ จีนจะมาทำคลิปนี้นะ เพื่อเป็นแนวทางให้ใครหลาย ๆ คนที่อยากจะมาเป็น INFLUENCER นะคะ เนื่องจากว่าจีนเนี่ยได้รับ message ทาง DM IG มาจากน้องคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอยากให้จีนเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับควรเริ่มต้นยังไงคิด rate ราคาต่างๆยังไงนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาบอกทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง part แรกเนี่ยจีนจะมาเล่าก่อนว่าตัวเองเป็นได้ยังไงเริ่มจากอะไรนะคะ แล้วก็ part 2อ่ะถึงจะมาบอกวิธีการต่างๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครแบบว่าอยาก skip part แรกไปฟัง part 2เลยก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งตัวจีนเองนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ ก็มาเล่าคลิปนี้เลยละกันนะคะ เริ่มแรกเนี่ยจีนเริ่มจากการที่เล่น IG นะคะ แล้วก็เล่น Social Cam นั่นเองนะคะ ซึ่ง Social Cam เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้จีนแบบได้มาถึงทุกวันนี้เลยนั่นเองนะคะ ช่วงนั้นนะคะก็มันจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า Social Cam นะคะ จะเป็นการอัดวิดีโอตัวเองลงนะคะ ซึ่งมันจะไม่เหมือน YouTube เลยทุกคน คือมันจะเป็นแอปพลิเคชันง่ายๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันก็คือจะคล้ายๆ TikTok นะคะ แต่สมัยนั้นมันอาจจะแบบไม่ได้สู้กันในเรื่องของคอนเทนต์อะไรมากมายนะคะ แบบชิลๆเลยนะ ซึ่งตัวจีนเองนะคะ ก็จะขายในเรื่องของไลฟ์สไตล์นั่นเองนะคะ ก็คือจะถ่ายแบบ everyday เลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ วันนี้ฉันไปทำอะไรมาบ้าง ช่วงนี้ฉันรู้สึกแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นนะคะ พาไปกินข้าวหรือแบบสั่งมะม่วงมากินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือลงหมดเหมือนเป็นชีวิตของเรานะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่จีนออกมาเล่าเรื่องราวความรักของตัวเองนะคะแล้วก็ทำให้คลิปนั้นเนี่ยไปติด top 3 นะคะ ก็จะเป็นชาร์ตของคลิปที่มาแรงในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย คลิปจีนก็ติด top 3 เลยนะคะ น่าจะ 2 คลิปได้นะคะ ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของจีนที่ทำให้คนเริ่มรู้จักจีนนั่นเองนะคะ แล้วพอคนเริ่มรู้จักเรานะคะ คนก็จะเริ่มมา follow เราในช่องทางอื่นๆของเรานั่นเอง สิ่งที่จีนอะจับได้เลยนะคะ ก็คือความสม่ำเสมอนะคะ ที่เราจะต้องลงตลอด ช่วงนั้นนะคือจีนไม่ได้คิดหรอกนะว่าคลิปจีนมันจะต้องติด ฉันลงคอนเทนต์แบบนี้ดีกว่า ย้อนกลับไปตอนนั้นจีนอายุประมาณ 15 เองทุกคน แล้วก็คือลงไปตามภาษาเด็กอะอยากลงอะไรก็ลงนะคะ ซึ่งไม่มีทางรู้เลยว่าคลิปไหนที่คนดูจะชอบนะคะ บทจะติดมันก็ติด แล้วหลังจากที่จีนลงคลิปนั้นไปใช่ปะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบไวรัลมาก คนก็คือพูดถึงจำนวนหนึ่งเลยแหละ ซึ่งพอด้วยความเป็นเด็กอะทุกคน เราได้รับทั้ง negative comment แล้วก็ positive comment แต่ว่า negative เนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะ ซึ่งพอเราได้รับคอมเมนต์ที่มันเป็น negative เนี่ย มันก็ทำให้เราเกิดการ burn out ทุกคนรู้สึกหมด passion แบบไม่ได้อยากทำต่อแล้วอะไรประมาณนี้ พอเราหายไปนะคะ ผู้ติดตามส่วนหนึ่งมันก็จะน้อยลงทุกคน อันนี้คือเป็นเรื่องที่จีนแบบเตือนทุกคนเลยนะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบหายไปเนี่ย ผู้ติดตามจะน้อยลงอยู่แล้ว คนก็จะลืมเรานะคะ ซึ่งสิ่งที่ควรทำมากๆเลยก็คือความสม่ำเสมอในการทำนะคะ อาชีพนี้สำคัญมากๆที่สุดเลยคือ Consistency นะคะ คือความสม่ำเสมอในการลงคอนเทนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามนะ แล้วพอจีน burnout ไปใช่ปะสักพักหนึ่งแอปพลิเคชันมันก็ปิดตัวลง พอปิดตัวลงเสร็จปุ๊บ แทนที่จีนจะย้ายไปเล่น Facebook ใช่ปะแล้วก็ไลฟ์สดอะไรก็ตามสมัยนั้นนะหลังจาก Socialcam มันจะเป็นยุคของ Facebook เลยนะคะ แต่จีนกลับไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า burnout ไปอย่างที่บอกนะคะ ก็เพิ่งกลับมา run วงการอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งตอนที่ทำ YouTube นั่นเองนะคะ ซึ่งย้อนกลับไปดูได้จีนจำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วที่จีนเริ่มอัดคลิปแรกนะคะ ซึ่ง YouTube เนี่ยมันจะแตกต่างกับ Socialcam โดยสิ้นเชิงนะคะ คือ YouTube เนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่จริงจังมาก จะต้องมีการ edit คลิป จะต้องมีการคิดคอนเทนต์มาอย่างถี่ถ้วนอะไรประมาณนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะจริงจังกว่า ตอนนั้นก็คิด เอ๊ะ เราจะทำอะไรดีนะคะ ก็เลือกหยิบสิ่งที่เราชอบก่อน อ้าว ฉันมีลิปสติกสีที่ฉันชอบอยู่นี่งั้นฉันเอาออกมารีวิวแล้วกัน หรือว่าคลิป vlog ไลฟ์สไตล์นะคะ มันคือสิ่งที่จีนแบบได้กำเนิดมาจากจุดนี้เลย จีนก็หยิบสิ่งนั้นอะมาทำ YouTube นั่นเองนะคะ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ เอ๊ะ สมัยนั้นฉันชอบไปเที่ยวกลางคืนนี่หว่า งั้นฉันรีวิวผับเลยแล้วกัน ก็รีวิวผับที่เกาหลี เพราะว่าจีนชอบไปเที่ยวผับที่เกาหลีมากสมัยนั้นนะคะ ซึ่งคลิปมันดันติดนะคะ ก็เลยกลับมาแบบว่าแพรวๆอีกครั้งหนึ่งในช่วงนั้นนะจีนจะบอกว่าการเป็นอินฟลูเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีทั้งช่วงขึ้นแล้วก็ช่วงขาลงนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดา เชื่อว่าทุกวงการก็มีแหละขาขึ้นขาลงของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราเป็นขาขึ้นเนี่ยพยายามเก็บเกี่ยวอะไรให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามอย่าหายไป อันนี้คือความคำเตือนจากจีนเลยนะคะ เพราะว่าตัวจีนเองอะหายไปบ่อยมาก เพราะเป็นคนแบบแอบติสอะทุกคนคือจะมีช่วงที่แบบ burnout บ่อยมาก ช่วงที่ผ่านมาคือเนี่ยล่าสุดเลยคือจีนหายไปแบบนานมากนะคะ เพิ่งจะกลับมาแบบมี passion ในการทำ YouTube หรือว่าเอาตัวเองออกมาอยู่ในโซเชียลเยอะๆในอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะจีนรู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนที่มีความ positive มากๆนะคะ แต่พอมาอยู่ในโซเชียลเนี่ยมันจะต้องได้รับ negative energy มาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งช่วงเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับมือกับสิ่งนั้นไม่ได้มากขนาดนั้น แต่กาลเวลามันจะช่วยพัฒนาให้เราแบบแข็งแกร่งมากขึ้นเองทุกคนจนทุกวันเนี้ยเวลาจีนเห็นคอมเมนต์แบบ negative อะคือมันไม่มีหรอกนะที่จะแบบเออไม่เป็นไรค่ะอะไรเงี้ยมันก็จะมีความฉุนนิดนึงแต่เราจะรับมือกับมันได้ดีขึ้นวิธีโต้ตอบอะไรแบบเนี้ยคือเราจะเก่งขึ้นเองนั่นเองนะแล้วก็ช่วงนี้นะคะที่จีนเริ่มกลับมาทำ YouTube แบบจริงจังนะคะ ก็คือนั่นแหละคือจีนรู้สึกกลับมามี passion กับมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จีนช่วงนี้จีนจะโฟกัสกับ TikTok นะคะ แล้วก็เริ่มงอกเงยนะคะ มีเพจใน Facebook นะคะ จีนก็จะพยายาม active มากขึ้นนะ บอกตามตรงว่าจีนอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชำนาญเกี่ยวกับ Facebook สักเท่าไหร่นะคะ น้อยที่สุดเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็น IG แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok ช่วงนี้ก็คือ 3 แพลตฟอร์มนี้ก็คือเป็นมาวินของจีนเลยสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากจะเป็น INFLUENCER นะคะ จีนแนะนำว่าไม่ว่าจะแพลตฟอร์มอะไร ให้เล่นให้หมดทุกอย่างทุกทางสามารถสร้างรายได้ได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่เรานะคะว่าจะทำคอนเทนต์ออกมาแนวไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าแนะนำให้โพสต์แบบทุกวันนะคะ แต่ละแพลตฟอร์มจริงๆ details เนี่ยมันลงลึกมากว่าโอเค อันนี้นะคะ ควรจะโพสต์ตอนไหน อันนี้คือเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไปศึกษา ซึ่งคลิป YouTube สอนเชิงลึกอะไรพวกนั้นอะมันเยอะมากเลยนะคะ ส่วนตัวจีนเองก็ IG เนี่ยประมาณแบบอาจจะ 3 วัน 2 วันโพสต์ทีนึงรูปสลับกับ Reels อะไรเงี้ย แต่ว่า TikTok เนี่ยต้องโพสต์ทุกวันนะคะ เพจ Facebook นะคะก็ต้องโพสต์ทุกวันนะคะ Twitter นี่แล้วแต่เลยบางคนใช้เป็นแพลตฟอร์มทำงาน บางคนใช้เป็นแพลตฟอร์มแบบระบายอารมณ์ส่วนตัวอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าเราจะใช้แต่ละแพลตฟอร์มของเรายังไงนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนตัวจีนเองก็ผสมปนเปกันไปทุกแพลตฟอร์มนะคะ ก็ประมาณนี้ การเป็น INFLUENCER นะคะ ทุกคนมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ใครๆคิดนะ คือมันต้องผ่านกระบวนการคิดทุกขั้นตอนเลยนะคะ จะลงอันนี้ดีไหมใช้คำนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวมันจะแบบเกิดการอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือมันต้องผ่านการคิดมาอย่างถี่ถ้วนกว่าจะลงได้ แล้วก็การถ่ายรูป การใช้แสงไฟต่างๆ คือ detail มันเยอะมาก ก็คือทุกอาชีพไม่ได้หาเงินง่ายๆค่ะ บอกแค่นี้ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องแบบคร่าวๆของแบบที่ผ่านมาของจีนนะคะ หวังว่าใครที่แบบฟังอาจจะแบบมีไอเดียอะไรบางอย่างเข้าไปประกอบกับของตัวเองนะคะ ก็นำคำแนะนำของชีวิตจีนที่ผ่านมานะคะ ลองนำไปใช้ดูใครมีข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับที่ผ่านมาก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะเราจะมาเข้าในเรื่องของการแนะนำมือใหม่นะคะ ว่าควรทำยังไงดีเริ่มจากยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คืออุปกรณ์จำเป็นที่เราจะต้องมีเลยนะคะ 1 คือกล้องค่ะ คือกล้องเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นกล้องแบบโอ้กล้องโปรกล้องอะไรกล้องมือถือก็ใช้ได้นะคะ เพราะตัวจีนเองจีนก็มาจากกล้องมือถือเหมือนกันนั่นก็คือ Socialcam นะคะ มือถืออะไรถ่ายเลยทุกคนถ่ายได้หมดนะคะ เริ่มทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเริ่มมีรายได้เข้ามาแล้ว พอมีรายได้เข้ามาเราก็ค่อยเอาไปพัฒนาอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะคะ จีนใช้กล้อง Canon G7X Mark III นั่นเองนะคะ ในการถ่าย vlog ซึ่งจริงๆแล้วการถ่าย vlog เนี่ยถ้าสมมุติว่าใช้ Sony เนี่ยมันจะดีกว่าทุกคนไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็แล้วแต่ลองไปอัปเดตกันดูนะคะ เพราะว่าปัจจุบันจีนใช้ Canon ใช่ไหมคือ Sony เนี่ยข้อดีของเขาก็คือ Sony มันจะจับไวมากไม่ว่าเราจะ move ไปตรงไหนอะโฟกัสเขาไวมากนะคะ เหมาะกับการ vlog ส่วน Canon เนี่ยจะเหมาะกับการพวกสาย beauty นะคะในการถ่ายรูปเพราะว่าสีเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนกว่า แล้วก็ให้ภาพที่แบบสวยกว่าในความคิดส่วนตัวนะ คือฉากเนี่ยถ้าใครยังไม่มีงบนะคะ ก็ยังไม่ต้องซื้อนะคะทุกคนไอฉากพวกนี้มันจะเหมาะกับคลิปคนที่ใช้แบบสาย beauty หรือว่าอาจจะรีวิวอาหาร อาจจะต้องใช้เป็นฉากสีนู้นสีนี้ระหว่างอาหารถ่ายรูปหรืออะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่นะคะ สถานที่ที่ซื้อฉากนะคะ ก็แนะนำเป็นที่ Fortune Tower นะคะ มีฉากให้เลือกเยอะมาก มันจะมีหลายแบบนะคะ มันจะมีฉากชนิดหนึ่งทุกคนมันจะราคาถูก แต่ว่าข้อเสียคือมันจะ reflect แสงนะคะ มันจะไม่ค่อยสวย กับฉากอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นเนื้อกระดาษนะคะ คือแพงแต่ว่าสีจะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างรูปให้ดูว่าฉากเนี้ยจินใช้ทั้งถ่ายแบบ skin นะคะ แล้วก็ ใช้ทั้งถ่าย YouTube ด้วยนั่นเองส่วนในเรื่องของแสงไฟนะคะทุกคนไฟเนี่ยจริงๆจีนจะมีไฟสตูดิโอ2ตัว แล้วก็ring light 1ตัววางเป็น 3 ตัวนะคะ ถ้าสมมติว่า professional มากๆเนี่ย มันก็จะมีฉากแบบ reflect ที่ข้างหน้าเราเพื่อให้แสงมันขึ้นหน้า แล้วก็มีไฟส่องฉากหลังอีกตัวหนึ่งคือไฟมันจะเยอะมากนะคะ แต่ว่าตัวจีนเองนะคะ เน้นแสงไฟธรรมชาติเลยทุกคน คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2เนี่ยจีนนั่งตั้งกล้องอยู่แล้วก็แสงพระอาทิตย์เข้าโอเค perfect คือช่วงหลังมานี้จีนจะฮิตแบบ ชอบใช้แสงพระอาทิตย์ที่สุดเพราะว่าสวยที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ฉากก็คือนั่นแหละใช้เป็นห้องตัวเองนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่านั่นแหละแล้วแต่ใครสะดวกจะใช้เป็นฉากหรือว่าถ้าไม่มีฉากก็เนี่ยวิวข้างหลังห้องเราเลยได้นะคะ ชิลมาก ต่อมานะคะในเรื่องของแอปพลิเคชันที่ใช้ตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็คือถ้าใครใช้ MacBook นะคะ มันจะมีโปรแกรม iMovie แถมฟรีมากับ MacBook เลยใช้อันนั้นได้เลยนะคะ อันนั้นสำหรับ beginner ตอนช่วงแรก ๆ ที่จีนใช้เนี่ยจีนจะใช้ iMovie เลยนะคะ แต่ว่า iMovie เนี่ยข้อเสียคือมันจะซ่อน layer ได้น้อยนะคะ มันจะไม่ได้แบบเยอะ คือบางทีการตัด YouTube เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจีนเป็นคนตัด YouTube เองนะคะ ก็บางทีก็ถ้าขี้เกียจก็จะแค่ตัดคลิปเอง แล้วก็ส่งไปให้เขาใส่ ซับไตเติลหรือว่าใส่ sound effect อะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ขี้เกียจก็จะทำเองนะคะ ซึ่งแอปที่จะใช้นะคะจีนจะใช้ใน PC นะคะ ก็จะชื่อว่า Premiere Pro นะคะ หรือว่าจีนไม่แน่ใจว่าใน PC จะมีหรือเปล่า มันมีอีกอันนึงชื่อว่า Final Cut Pro อันนี้ดีมากเหมือนกันนะคะ ก็คือมันใช้ง่ายนะคะ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นแบบว่าถนัด Premiere Pro ไปแล้ว เพราะว่ามันสามารถใช้ลูกเล่นได้เยอะมาก มันจะเป็นฟอนต์แบบกระดิกกระดิกกระดิกอะไรอย่างเงี้ย คือมันทำได้หมดนะคะ ซึ่งจีนก็แบบงูงูปลาปลา beginner ไป แต่ถ้าคลิปไหนแบบเอฟเฟกเยอะๆ มีรูปมีอะไร อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่จีนให้พี่เขาตัดต่อให้นั่นเองนะคะ เป็น beginner เนี่ยจะทำคอนเทนต์ออกมาแนวไหนดี อย่างแรกนะคะ จีนแนะนำให้ค้นหาตัวเองก่อน ว่าเราเป็นคนชอบอะไรนะคะ จีนจะบอกว่าทุกคนเนี่ยมีความน่าสนใจในแบบของตัวเองจริง ๆนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะทำยังไง ให้คนอื่นเขาเห็นนะว่าเราน่าสนใจ ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะชอบแนวสายกินนะคะทำคลิปสายกินไหมบางคนอาจจะชอบความสวยความงามทำแนว beauty ไหมบางคนอาจจะชอบท่องเที่ยวทำท่องเที่ยวก็ได้โอ้โหมันหลากหลายมากจริง ๆนะคะ ทุกคนลองหาแนวทางของตัวเองดู ส่วนจีนนะคะ เป็นคนชอบหลายอย่างค่ะ ชอบทั้งท่องเที่ยว ชอบ beauty ทำอาหารทุกอย่างคือจีนหลากหลายมาก จีนก็คือลงไปทุกอย่างนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะแยกหมวดหมู่ category ไว้หน่อย อันนี้ส่วนตัวยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวทำนะคะ ก็คือ จีนจีนทำอาหารอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทำเกี่ยวกับอาหารหมดเลยหรือว่าจีนจีนรีวิวจริง ๆ ก็คือชื่อเพจจีนเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นสาย beauty ไปเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยคือเราอาจจะทำรายการไว้ในช่องของเรานะคะ แล้วก็คนเวลาคนมาดูก็จะได้รู้ว่าอ๋อโอเคคลิปนี้มันพาไปเที่ยวนะ มันพาไปกินนะอะไรแบบเนี้ยซึ่งเรานะคะควรจะมี plan เอาไว้นะคะ แอปที่จีนแนะนำในการ plan งานทุกอย่างก็คือ Google Calendar นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เราจะลงคลิปกี่วัน นะคะ ก็คืออาจจะเป็นจันทร์พุธศุกร์อันนี้คือมันต้องไปเจาะลึกดูอีกที ทุกช่องของเราทุกแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีคำว่า analytics นะคะก็คือการ analyze ข้อมูลผู้ชมของเรานะคะว่าปกติเขาดูเยอะวันไหน คนจะชอบมาดูช่องเราวันไหน สมมติว่าของช่องจีนเนี่ยวันพุธตอน6โมงเย็นคนจะเข้ามาเยี่ยมชมเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเซตไว้เลยนะคะว่าวันพุธ6โมงเย็นเราจะต้องลงคลิปและอะไรแบบเนี้ยทุกอย่างมันอยู่ที่ analytics ของช่องของเรานั่นเองนะคะ ลองดูมันจะมีทุกช่องทางเลยนะคะ ลองไปปรับใช้ให้เข้ากับช่องตัวเองดู อย่างที่จินย้ำมาตลอดนะคะ อันนี้คือเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองจริง ๆ คือ consistency ทุกคนความสม่ำเสมอ อันนี้สำคัญจริง ๆนะคะ อย่าหายไปบ่อยนะคะ คือพยายามสม่ำเสมอลงทุกวันนะคะ บางทีจีนลงคอนเทนต์อะไรไป โอ๊ยทำไมคนดูน้อยจังวะแบบเสียใจว่ะหรือแบบโอ๊ยเราทำไม่ดีหรออะไรเงี้ยอย่าไปคิดแบบนั้นทุกคนคือเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนดูจะชอบอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นลงไปก่อนนะคะคอนเทนต์ไหนมันจะติดเดี๋ยวมันติดเองทุกคนอย่าง TikTok ล่าสุดนะคะจีนเพิ่งทำคอนเทนต์เกี่ยวกับซูชิสายพานนะคะ ทุกคนอยู่ดีๆคลิปก็ติดนะคะ ตอนนี้ก็จะ2ล้านวิวเรียบร้อยดีใจมากๆเลย คือเราไม่รู้อะทุกคนเราลงไปก่อนทุกวันนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราเอง แล้วพอเราทำคอนเทนต์ไปถึงจุดหนึ่งนะคะ ทุกคนมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสปอนเซอร์เข้ามานะคะ นั่นก็คือผู้ที่จะมาซื้อโฆษณานะคะ ให้เราเนี่ยลงโฆษณาของเขานั่นเองนะคะ อันนี้แหละคือรายได้นะคะ ทุกคน ซึ่งสปอนเซอร์เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานรีวิว การไปอีเวนต์นะคะ หรือว่าการเอา Product เนี่ยมาใช้ก่อนที่เขาจะออกมาจริง ๆ เพื่อเอามารีวิวให้ทุกคนเห็นว่าโอเค อันนี้เป็นอย่างนี้นะ เพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจของลูกค้าในการซื้อนะคะ ว่าโอเคเนี่ย product มันเป็นอย่างเงี้ยคุณจะซื้อไหมอะไรประมาณนี้นะคะ การจะได้สปอนเซอร์มาคือเราต้องทำไปเรื่อยๆทุกคน บางคนเนี่ยยอดวิวอาจจะน้อย แต่คอนเทนต์เขาคุณภาพมากๆ คืองานเขาอะรายได้เขาอะอาจจะเยอะกว่าคนที่แบบว่ายอดวิวเยอะแต่งานไม่มีคุณภาพ อันนั้นก็เป็นไปได้นะทุกคน คือเข้าใจคนที่งานมีคุณภาพไหมคือเขาแบบใส่ใจไปกับงานมากๆ ถ่ายภาพ footage สวยต่างๆ อะไรพวกเนี้ยพวกนั้นก็อาจจะ rate แพง ซึ่งสิ่งที่จิมพูดก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ เวลาทำงานในด้านของ INFLUENCER เนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืองานของเราจะต้องมีคุณภาพนั่นเองนะคะ ตัวจินเองด้วยความที่เป็นทั้งอินฟลูนะคะ แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของแบรนด์ skin ข้างหลังนี้นะคะ คือจินเคยแล้วทุกคนไปจ้างคนที่ engage เยอะๆนะคะ มารีวิวให้สุดท้ายเอาครีมจีนมาเต้นเย้ยวเย้ยวเย้ยวอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมอาชีพ INFLUENCER เนี่ย rate ราคาเขาถึงสูงกว่าคนที่แบบว่ายอด engage เยอะๆ แต่ว่างานมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นคนจ้างนะคะ ก็เลยรู้นะว่า INFLUENCER เนี่ยมันสำคัญจริงๆกับเรานะคะ ซึ่งถ้าเป็นบล็อกเกอร์ที่รีวิวสาย beauty โดยตรงเนี่ยก็คือแบบ เลิศเลยนะคะ คุณภาพงานต่างกันมากอ่ะพอมาถึงเรื่องสปอนเซอร์นะคะ ต่อมาก็คือ เอ๊ะ แล้วเราจะคิดราคายังไงล่ะ อันนี้นะคะ จีนว่าขึ้นอยู่ที่แล้วแต่บุคคลเลยนะคะ บางคนก็จะอยู่ที่เอเจนซี่ทำยังไงให้หาเอเจนซี่ได้นะคะ คือมันจะมีทั้งเราไปติดต่อเขา แล้วก็เขามาติดต่อเราเอง อันนี้ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคลเลยนะคะ ส่วนตัวจีนเองก็ตัวคนเดียวแซบๆซ่าๆจ้า ซึ่ง rate นะคะเราจะคิดยังไงนะคะ ก็เราอาจจะคิดจากยอด followers ของเรานะคะ แล้วก็ engagement ก็คือการที่คนเข้ามาดูเราเนี่ยเยอะแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง rate ราคาเนี่ยก็จริงๆแล้วแต่ความพึงพอใจของเรานั่นแหละ เรามั่นใจผลงานเรามันดีมากๆ ถ้าซื้อนะ make impact ได้แน่ๆนะคะ คิดเลยแล้วแต่ว่าช่วงไหนนะคะที่เราติดตลาดมากๆนะคะกำลังเป็นช่วงขาขึ้นของเราเลยแนะนำนะ อย่างที่บอกว่าช่วงนั้นนะให้รีบกอบโกยนะคะ rate ราคาก็คือพุ่งไปเลยนะคะ ส่วนช่วงไหนที่เราแบบว่าปกตินะคะ ก็ค่อยกลับมาคิดราคาตาม base พื้นฐานของเรานั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่รับงานเองนะคะ มันจะต้องแจกแจงอย่างชัดเจนนะคะ ทุกคนคืองานเนี่ยมันจะต้องละเอียดนะคะ แบบว่าสามารถนำรูปภาพไปใช้ต่อได้ไหมสามารถเอาไปยิง ad ได้ไหมลบภาพภายในกี่วัน คือรายละเอียดมันจะเยอะมากๆเลยทุกคน ทุกอย่างก็คือต้องทำเพื่อปกป้องตัวเองด้วยนะคะ อย่างเช่นฉันคิดราคา 500 บาท อันนี้คือ rate ที่ฉันลงเฉยๆนะ แต่ว่าห้ามเอาของฉันไปใช้อะไรเลย แต่ว่าถ้าคุณอยากเอาไปใช้ก็บวกอีก 500 บาทเป็น 1,000 บาท อันนี้คุณจะสามารถเอารูปภาพของฉันไปใช้ได้ หรือว่าถ้าจะเอาไปยิง ad เพิ่มอาจจะบวกอีก 200 บาท รวมเป็น 1,200 บาท คุณจะได้ทั้งยิง ad แล้วก็ได้ทั้งเอาภาพไปใช้เลย อะไรแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่ที่แต่ละคนนะคะว่ามี condition ยังไงในการรับงานนะคะ ก็จีนรู้สึกว่าน่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะ รวบรวมมาแบบพอสมควรนะคะเนี่ยอย่างที่บอกนะทุกคนทุกอย่างมันต้องมีการ plan นะคะ เวลาที่จะอัด YouTube คลิปหนึ่งนะคะจีจะต้องมีการ plan คอนเทนต์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งนั่นแหละทุกคนคือมันต้อง plan จริงๆ มันจะได้เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมแล้วนะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ติดตามจีนมาถึงทุกวันนี้ถึงแม้จะมีช่วงที่เกเรไปบ้างไม่ยอมอัดคลิปไม่ยอมมาเผยหน้าให้ทุกคนเห็นบ้างก็อยากให้รู้ไว้ว่าช่วงนี้ก็คือช่วงที่จีนแบบ burnout นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือจะพยายามกลับมาแบบ run วงการอย่างเต็มตัวนะคะ เพราะว่าคิดถึงทุกคนมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าโอเคตัวเองแข็งแกร่งแล้วตอนนี้นะคะ หรือเปล่า สรุปคนเม้นด่าร้องไห้ โอ๊ยตายแล้ว จีนเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ การเป็น INFLUENCER เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะทำได้อยู่แล้วทุกคนจีนเป็นกำลังใจให้จริง ๆนะคะ ถึงตัวจีนเองนะคะ ทุกวันนี้จีนยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ peak ที่สุดของตัวเองเลย แต่ก็กำลังวิ่งล่ามันอยู่นะคะ พยายามอยู่นะคะ ซึ่งหวังว่าวันนั้นจะเข้ามาในเร็ววันนั่นเองนะคะ ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ